เป้าหมายของเรามาแล้ว ชอบนะเกินสายหูฟังเนี่ยชอบนะเกิน เป้าหมายของเรามาแล้ว เรียกไม่มา พอหูฟังห้อยเท่านั้นแหละ เหมือนเป็นศัตรูกันมาตั้งแต่ชาติปางก่อน เหมือนเป็นศัตรูกันมาตั้งแต่ชาติปางก่อน เรียกไม่มาซะด้วยนะ ใช้หูฟังล่อนี่มาเลย